ไอ้หนูว่าไงครับลุง ไอ้หนูไงครับ มาผมอย่างนั้นระวังโดนนะเว้ย อะไรวะ เรื่องลุงอะ บอกดีๆเว้ยมัดผมอย่างนั้นระวังโดนนะ โดนอะไรลุงไว้เลย โอ้ยคนเมาอะไรว่าคนเมาอีก แต่มันก็ได้โดยเจอของแท้ อะไรวะ ลุงคนนั้นเขาเป็นอะไรของเขา โอ้ยไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เปลี่ยนชุดดีกว่าไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด เอ้ยไม่ออกไปได้ไหมทำไมอู้ไปเถอะ เปลี่ยนชุดแล้วกัน เป็นใครไหม ไม่มีใครเห็นเลย เดี๋ยวเอาก่อนเวลาไอ้วอลได้ไหม ไม่ได้ ตรงไหนเนี่ย ชื่อ แน่นอนตรงนี้แน่นอนใช่ตรงนี้แหละชึบสำรวจก่อนมีใครไหมมีใครดูไหม มีใครโอ้โหตามมาได้ไงวะออกไป โอเคตรงนี้ไม่ได้ โอเค โอเคตรงนี้วางเสื้อผ้าแล้วใส่ก่อน ว่าแต่จะเอาตัวไหนเอาเสื้อตัวไหนเดี๋ยว อากาศดีช่วงนี้มันร้อน เอ้ยช่วงนี้มันหนาว แต่ชุดแขนยาว กางเกง เอากางเกงสีดำด้วย แล้วก็รองเท้า สีม่วง ใส่แว่นไปด้วย มันต้องครบสัตว์ตรงนี้เลย โอเคเสร็จแล้วโหลดเท่ โอ้ดีนะไม่มีใครมาเห็น โอ้โหว่าแต่ก็หล่อเหมือนกันเนี่ย ก็บอก โอ้น่ากลัวช่วยด้วย เสียงเขาวะ ช่วยด้วยอุ้ยมีคราบเลือดด้วย ไม่ต้องมานานเลยออกไปก่อน จะไปไหนออกมา นี่ผมเห็นบ้านหลังนั้น บอกว่าช่วยด้วย คุณหน้าตาเหมือนคุณลุง คนนั้นเลย เฮ้ย แกพูดอะไร บ้านผมงั้นระวังโดนด้วย อย่าบอกนะว่าแกโดนละอะไรของเขาวะ ช่วงนี้ก็มีแต่คนแปลกๆโอ้โห เฮ้ยออกไปดิออกไป นั่งดีกว่า อุ้ย ไม่ได้เราต้องนั่งข้างชาย ข้างชาย เรื่องนี้ผมเห็น ไม่ได้ผีครับพี่ มาผมมัด ทำผมงั้นน้องโดนนะ อะไร ไม่ต้องคนถามว่ามัดทำผมงั้นน้องโดน อะไรของเขา อะ นั่งดีกว่า โอ้โห คนตัวสียิงก็มา เฮ้ยเขาแบกอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อันนี้อะไรร้านซื้อเหรอ ไปตรงนี้ดีกว่าไป โอ้วันนี้ผมได้มาทะเล โอ้ได้มาทะเลแล้ว ในที่สุดก็ได้มาทะเลสักที ได้มาทะเล สบายไหม อยู่ในเมืองนานมาก ได้ไปเที่ยวน่ะ กลับดีกว่ากลับดีกว่า ใกล้จะค่ำแล้ว เร็วๆเวลาดิ ไหนหาโทรศัพท์ก่อน เอาเนี่ยเจอละเจอโทรศัพท์ละ แล้วจะได้กี่เวลา ตอนนี้เป็น เวลา 6 โมง 6 อะไรวะ6:47ตอนนี้กลับบ้านแล้วใกล้จะ1 ทุ่มแล้ว เร็วเร็วเร็วกลับบ้านกลับบ้าน ช่วยด้วย เสียงเชื่อเหรอวะ เฮ้ย อาจจะเป็นคนเดือดร้อนก็ได้ ต้องรีบไป เดี๋ยวผมช่วยนะครับช่วยฉันด้วย เดี๋ยวผมช่วยนะครับ อาจจะเป็นคนเดือดร้อนก็ได้ ว่าเดี๋ยวอะไรขึ้นไงน่ะ จึ๊ก ทำไมไม่ได้อะ โอ้ทำไงเนี่ย โอ้โหขึ้นไม่ได้ เฮ้ยทำไมเนี่ยเป็นคนกำลังเดือดร้อนอยู่ยังไง เสียงเหมือนจะมาจากบ้านนั้นนะ หรือจะเป็นรถบัสคันนี้ เฮ้ยมีใครไหมครับ ไม่มีใครว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เสียวหลังวะเสียวหลังเสียวหลัง เสียวหลังวะ เฮ้ยไม่มีใคร โอ้ โห เล่นกูจะกลัวนะ รู้สึกว่าใครนั่ง ข้างวะ รู้สึกว่าระแวงวะ เอ้ยตัวอะไรวะ ปลาอยู่จอนเดือ ชายคนนี้ ก็ได้หายตัวไป อย่างลึกลับ เมื่อกี้เห็นมีแมวฟ้า